สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ ได้มาติดตั้งปั๊ม submerse นะครับ
ตอนนี้
ให้กับคุณส้มนะครับณบ้านลานยะคานะครับ หมู่ 4 นะครับ
ตรงนี้ก็ได้
ตำบลเขา
ข้างสาย
บางแกกนะครับ
จะมีสาย
อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ตัวหัวเจาะมือ
อันนี้ก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
มันจะมี แล้วเขาจะมี
เป็นปั๊มขนาด
ข้อต่อลงไปไปเป่าไปด้วย ให้คน
2,200 วัตต์นะครับ 3 แรงม้านะครับ
เป่าให้ ท่อมันโล่ง
ใช้แผง
ต้นไม้เราเขาไม่เจาะมาเนี่ย
630 วัตต์นะครับไฮโวลต์จำนวน 5 แผงนะครับ บ่อนี้นะครับ
เราไม่ไป
ระดับน้ำจากผิวดินนะครับ
หนูเรียกมัน
อยู่ที่ประมาณ 3 เมตรนะครับ
มันน่าจะจ่ายไปครึ่งนึงก่อน
แล้วก็
น้ำแห้งแล้วไม่ถึง
หย่อนไปทั้งหมด
ต่อยแล้วเต็มที่ไง
ได้ที่
ผมก็ติดให้เขาอ่ะ
60 เมตรนะครับ
เขาบอกว่าผมทำเองไม่ได้ เขาจะทำให้น้ำ
เป็นท่อขนาด 1.5 นิ้วนะครับเดี๋ยวมาดูน้ำกันนะครับ
น้ำก่อน ผมก็จะเอาโครงสร้าง
อันนี้
บ้านเขาก่อนความคิดผม
ท่อที่เห็นในน้ำยังออกเป็นสีดำนะครับ ต้องดูดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
น้ำออกมันไม่ใช่ อยู่กับบ้านผม
พอเจาะแล้วยังไม่เคยดูดเลยครับ ตอนนี้ก็เพิ่งดูดครั้งแรกนะครับ
บอก ผมจ่อยบอก
ท่อที่เห็นเป็นท่อ 1.5 นิ้วนะครับ หรือนิ้วครึ่งนะครับ ก็จะดูดใส่แปลงอ้อยนะครับ บริเวณที่อยู่ทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู โครงสร้างนะครับ แล้วก็การติดตั้งแผง แล้วก็ กล่อง control กันนะครับ
รอน้ำแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยรอไว้ก่อนรอระหว่างรอเป่าอ่ะ ได้นาน
ถึงไม่ถึงทีไม่นานไม่ถึง
บ่อนี้ครับ
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง พักใหญ่นะข้าวอีก
เสานะครับ เราใช้ขนาด 3 คูณ 3 นิ้วนะครับ แปและคานใช้3 คูณนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ จับยึด เหล็กฉากสกรูอย่างดีนะครับ แผง ยึดแน่นนะครับ แล้วก็เก็บสายเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกล่อง control กันนะครับ
น้ำมันก็ไม่แรงมากแต่เขาจะเอาไว้ดันให้มันไปไกลดันให้มันออกไปไกล
อันนี้เป็น ปั๊มนะครับ ใช้2ระบบได้นะครับ ไฟฟ้าและโซลาร์เซลล์นะครับ หน้าจอนะครับ อันนี้บอกทางด้านไฟ AC นะครับ
ไม่เป็นไรพี่ ผมหด
ตัวนี้เป็น phase protection นะครับป้องกันไฟต่ำไฟเกินนะครับ
ครับไม่เปิดไม่ เวลาถ้าเกิดน้ำไม่ขังนะ มันจะตัด
อันนี้เป็นรุ่นระบบ
ไม่ต้องไปทำมาก
สวิตช์มือนะครับ
จะตัด
เลือกไฟฟ้าหรือโซลาร์เซลล์นะครับ
5 นาทีแต่มันจะทำงานไม่ได้
แล้วก็
ถ้าเกิดน้ำไม่น้อยเดี๋ยวมันก็ตัด
เป็น surge นะครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอย่างเราไปไหน
เบรกเกอร์แล้วก็ฟิวส์นะครับ
เราจะไปเที่ยวไหนก็ช่าง
ทางด้านโซลาร์เซลล์นะครับ
ถ้าเกิดเราเปิดโซลาร์เซลล์ไว้
แล้วก็
เดี๋ยวล้างเอง
surge เบรกเกอร์แล้วก็ฟิวส์นะครับ ทางด้านไฟฟ้านะครับ ส่วนอันนี้เป็น terminal นะครับ ไว้ต่อสำหรับลูกลอยและหลักกาวนะครับ นี้เป็น power plug นะครับ ทางด้าน มอเตอร์นะครับ ส่วนตัวที่2นะครับ เป็น power plug ทางด้านไฟฟ้านะครับ ทางร้านเราก็ ทำการเจาะรูระบายอากาศให้กับกล่อง heat sink ของกล่อง control นะครับ เพื่อระบายความร้อนนะครับ แล้วก็หลักกาวนะครับ เราตอก2หลักนะครับ ป้องกันฟ้าผ่าหนึ่งหลักนะครับ แล้วก็ป้องกันไฟดูด1หลักนะครับ เดี๋ยวมาดู หลังแผงกันอีกทีนะครับ โครงสร้างมาตรฐานครับ แข็งแรง เดี๋ยวเราไปดูน้ำกันอีกทีนะครับ บ่อนี้ต้อง ดูดไปเรื่อยๆก่อนครับ อันนี้ก็ปล่อยใส่ในร่องอ้อยนะครับ ครับผม สนใจติดตั้งระบบปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ติดต่อที่ร้านมังกรฟ้าลานสักอุทัยธานีได้เลยครับ ขอบคุณครับ